สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเทคนิคเบื้องหลังภาพที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับ อย่างเช่น การแปลงมุมมองภาพหรือ perspective transformation
ค่ะ ในการประมวลผลภาพดิจิทัล หรือ Digital Image Processing
ครับ เนื้อหาที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็มาจากข้อมูลในวิดีโอ YouTube ที่อธิบายหลักการนี้ไว้นะครับ เป้าหมายของเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจว่าเทคนิคเนี้ยมันทำงานยังไง และมันต่างจากการปรับแต่งภาพแบบอื่นตรงไหน
ค่ะ แล้วก็มีประโยชน์ยังไงบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เอาล่ะครับ ผมว่าหลายคนคงเคยสงสัยนะว่าแบบแอปสแกนเอกสารในมือถือเนี่ย มันทำให้กระดาษที่เราถ่ายมาเอียงๆเนี่ยกลายเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากเป๊ะๆได้ยังไง
อืม ใช่เลยค่ะ
หรือแบบภาพถ่ายตึกที่ดูเบี้ยวๆ ถูกปรับให้มันตรงได้เบื้องหลังมันคือการแปลงมุมมองภาพนี่เอง ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนั้นเป็นตัวอย่างที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ คือการแปลงมุมมองภาพเนี่ยนะคะ มันจัดเป็นการแปลงเชิงเรขาคณิต หรือ geometrical transformation ซึ่งมันจะเน้นไปที่การเปลี่ยนตำแหน่งพิกเซลในภาพเลย
อ๋อ เปลี่ยนตำแหน่ง
ค่ะ มันจะต่างจากการปรับแต่งภาพอีกแบบที่เรียกว่าการแปลงค่าความสว่างหรือ intensity transformation อันนั้นนะคะจะเปลี่ยนแค่ค่าสี หรือว่าความเข้มของพิกเซลเดิม คือไม่ได้ย้ายที่มัน อย่างเช่นให้ภาพสว่างขึ้น หรือเปลี่ยนเป็นภาพขาวดำอะไรแบบนั้นค่ะ
อ๋อ ชัดเจนเลยครับ คือถ้าพิกเซลถูกย้ายที่ไปเลย หรือภาพมันถูกบิดรูปทรงไปจากเดิม อันนั้นคือ geometrical transformation
ถูกต้องค่ะ
แต่ถ้าแค่สีเปลี่ยนความสว่างเปลี่ยนที่ตำแหน่งเดิมๆ อันนั้นคือ intensity transformation
ใช่ค่ะ
งั้นการแปลงมุมมองภาพที่เราคุยกันอยู่นี้ก็คือการย้ายตำแหน่งพิกเซลเพื่อสร้างมุมมองใหม่ล้นๆเลยสินะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจสำคัญของมันเลยนะคะ ก็คือการระบุจุดอ้างอิง 4 จุดบนภาพต้นฉบับ
4 จุด
ใช่ค่ะ ที่เราอยากจะแบบว่าจับคู่มันไปยังตำแหน่งใหม่ 4 จุดในภาพผลลัพธ์ที่เราต้องการ ลองนึกถึงแอปสแกนเอกสารเมื่อกี้นะคะ เราก็ต้องแบบไปจิ้มเลือกมุมทั้ง 4 ของเอกสารในภาพที่เราถ่ายมา สมมุติเป็นจุด 1 2 3 4
ครับครับ
แล้วก็บอกว่าในภาพผลลัพธ์เนี่ย จุดเหล่านี้แหละจะไปอยู่ที่มุมทั้ง 4 ของหน้ากระดาษที่เป็นสี่เหลี่ยมพอดี กลายเป็นจุด1 prime 2 prime 3 prime 4 prime
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเรากำหนดกรอบใหม่ให้ส่วนที่เราสนใจในภาพเลย แล้วพิกเซลอื่นๆนะครับที่อยู่ข้างในรูปสี่เหลี่ยมเดิม มันจะรู้ได้ยังไงว่าต้องย้ายตามไปที่ไหนในกรอบสี่เหลี่ยมอันใหม่ แค่รู้มุมสี่มุมมันพอหรือครับ
คำถามดีมากเลยค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่คณิตศาสตร์เข้ามามีบทบาทสำคัญเลย คือเราต้องการวิธีคำนวณเพื่อจะหาว่าพิกัดเดิม x, y ของพิกเซลใด ๆ ก็ตามเนี่ย จะกลายเป็นพิกัดใหม่ x prime y prime ที่ตรงไหน ซึ่งจริง ๆ ก็มีหลายสมการที่ใช้ได้นะคะ แต่ว่าที่เป็นพื้นฐานแล้วก็นิยมใช้กันก็คือ bilinear transformation ค่ะ
Bilinear transformation อืม ชื่อฟังดูเหมือนจะซับซ้อนนิดหน่อยนะครับ มันทำงานยังไงพอจะอธิบายแบบง่าย ๆ ได้ไหมครับ
จริงๆ หลักการมันไม่ได้ซับซ้อนเท่าชื่อหรอกค่ะ แนวคิดก็คือว่าตำแหน่งใหม่ x prime y prime ของพิกเซลแต่ละจุดเนี่ยนะคะ มันจะถูกคำนวณมาจากตำแหน่งเดิม x y แล้วก็ผลคูณของตำแหน่งเดิม x y โดยจะมีค่าคงที่เข้ามาเกี่ยวข้อง 8 ตัว
8 ตัวเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆก็คือ มีสูตรเฉพาะสำหรับแปลงพิกัด x แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งสำหรับแปลงพิกัด y ค่ะ
แล้วไอ้ค่าคงที่ 8 ตัวนั้นมันมาจากไหนล่ะครับ เราต้องรู้ค่ามันก่อนถึงจะใช้สูตรได้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ค่าคงที่เหล่านี้เนี่ยเราหาได้จากการที่เรามีคู่เทียบอยู่แล้ว 4 คู่ไงคะ
อ๋อ คู่เทียบ
ก็คือจุดมุมทั้ง 4 ที่เราเลือกไว้ตอนแรก input points กับตำแหน่งใหม่ที่เรากำหนด output points นั่นแหละค่ะ พอเราแทนค่าพิกัดของทั้ง 4 คู่นี้ลงไปในสมการพื้นฐานของ bilinear transformation นะคะ เราก็จะได้ระบบสมการออกมาเป็น 8 สมการที่มี 8 ตัวแปรก็คือค่าคงที่ทั้ง 8 ตัวที่เราไม่รู้ค่านั่นเอง
อืม
ซึ่งมันก็เพียงพอให้เราแก้สมการหาค่าคงที่ทั้ง 8 ตัวนั้นได้พอดีเลยค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลย พอแก้สมการได้ค่าคงที่ครบ 8 ตัว ก็เหมือนเราได้กุญแจหรือว่าสูตรสำเร็จสำหรับแปลงพิกัดทุกๆ พิกเซลจากภาพต้นฉบับไปยังภาพผลลัพธ์ได้แล้ว ไม่ว่าพิกเซลนั้นจะอยู่ตรงไหนก็ตามในกรอบเดิม
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ในทางปฏิบัติจริง ๆ คอมพิวเตอร์ก็มักจะใช้สิ่งที่เรียกว่า Matrix การแปลง หรือ transformation matrix ซึ่งก็คือการเอาค่าคงที่เหล่านั้นมาจัดเรียงในรูปแบบ Matrix เพื่อให้การคำนวณพิกัดใหม่มันทำได้เร็วขึ้น ง่ายขึ้น แต่ว่ากระบวนการมันยังไม่จบแค่นั้นนะคะ
เอ้ายังมีอะไรอีกเหรอครับ นึกว่าพอได้สูตรแปลงพิกัดแล้วก็จบแล้วซะอีก
ยังมีประเด็นสำคัญอีกเรื่องค่ะ คือเรื่องการเติมเต็มช่องว่าง
การเติมเต็มช่องว่าง
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ว่าตอนที่เราดึงภาพที่มันเอียงๆให้กลายเป็นสี่เหลี่ยมตรงๆ เนี่ย บางส่วนของภาพมันจะถูกยืดออก ถูกไหมคะ
ครับครับนึกออกครับ
พอมันถูกยืด มันก็อาจจะเกิดช่องว่างขึ้นระหว่างพิกเซลเดิม หรือในทางกลับกันบางส่วนอาจจะถูกบีบเข้าหากัน ถ้าเราแค่ย้ายพิกเซลตามตำแหน่งที่คำนวณได้เป๊ะๆเลย ภาพที่ได้มันอาจจะดูแหว่งๆหรือดูไม่ต่อเนื่องไม่ smooth นะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเวลายืดรูปในโปรแกรมแต่งภาพง่ายๆ แล้วภาพมันแตกๆ หรือดูไม่เนียน
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลยค่ะ เพื่อแก้ปัญหานี้นะคะ ก็เลยต้องมีกระบวนการที่เรียกว่า interpolation หรือการประมาณค่าพิกเซลใหม่เข้ามาช่วย เพื่อเติมสีในช่องว่างที่เกิดขึ้น หรือว่าเกลี่ยสีบริเวณที่พิกเซลมันถูกบีบอัด เพื่อให้ภาพผลลัพธ์สุดท้ายมันดูสมบูรณ์ ดูนุ่มนวลขึ้น ซึ่งเทคนิค interpolation เองก็มีหลายวิธีอีกนะคะ ตั้งแต่แบบง่ายๆ เร็วๆ ไปจนถึงแบบที่ซับซ้อนขึ้น เพื่อให้ได้คุณภาพของภาพที่ดีที่สุดค่ะ
โอเคครับ ชัดเจนมาก งั้นสรุปได้ว่า การแปลงมุมมองภาพเนี่ยคือการใช้คณิตศาสตร์ อย่างเช่น Bilinear transformation เข้ามาคำนวณตำแหน่งใหม่ของพิกเซล โดยอาศัยจุดอ้างอิง 4 คู่ เพื่อสร้างมุมมองภาพขึ้นมาใหม่ ตามที่เราต้องการเลย
ค่ะ
แล้วก็ยังต้องใช้ interpolation เพื่อทำให้ภาพผลลัพธ์มันดูสมบูรณ์ ดูดี ไม่ใช่แค่การย้ายพิกเซลไปเฉย
ถูกต้องค่ะ ครบถ้วนเลย
ๆ ทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง คือมันแสดงให้เห็นพลังของคณิตศาสตร์เลยนะครับ ในการจัดการแล้วก็ปรับแก้โลกที่เรามองเห็นผ่านภาพถ่ายได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
ทำให้เราได้ภาพในมุมมองที่เป็นประโยชน์มากขึ้น อย่างที่ว่าแอปสแกนเอกสารให้อ่านง่ายขึ้น หรือแก้ภาพตึกเบี้ยวๆให้ดูตรงขึ้นมาได้
ค่ะ แล้วก็มีสิ่งที่น่าสนใจให้ลองคิดต่อเหมือนกันนะคะ คือในเมื่อภาพสุดท้ายที่เราได้จากการแปลงมุมมองภาพเนี่ย มันผ่านกระบวนการ interpolation มาด้วย ซึ่ง interpolation มันก็คือการคาดเดา หรือสร้างค่าพิกเซลใหม่ขึ้นมา เพื่อเติมในส่วนที่มันถูกบิดเบือน หรือถูกยืดขยายไป
ครับ
คำถามก็น่าคิดนะคะว่า ภาพที่เราเห็นนั้นน่ะ มันยังถือเป็นความจริงที่บันทึกมาจากต้นฉบับ หรือจริง ๆ แล้วมันได้กลายเป็นภาพจำลองที่ถูกสร้างขึ้นด้วยการคำนวณไปแล้วในระดับหนึ่ง
โอ้โห